Golden-Goalz ทีเด็ดฟุตบอลค่ำนี้อยู่ที่ออสเตรียบุนเดสลีกาเป็นคู่ระหว่าง LASK กับราปิดเวียนนา โดยหมากวางอยู่ที่เจ้าทีม LASK ต้องชนะ ซึ่งแค่เข้าวินสำหรับ LASK ชั่วโมงนี้มองว่าไม่ยากเพราะฟอร์มแซบมาตั้งแต่อุ่นเครื่องแล้ว กดวินมาเรื่อยๆ ใส่ทั้งดินาโมมอสโกและไฮเดนไฮยันเกมออสเตรียครับ หรือล่าสุดเปิดสนามบุนเดสลีกาก็ชนะอันทัดหนึ่งประตูต่อศูนย์อีก แล้วประเด็นคือมาแบบสายคลีนด้วย กดสกอร์รวมไปทั้งสิ้น สิบเอ็ด ประตูต่อศูนย์จาก สี่ เกมรวม ขณะที่ราปิดเวียนนาเริ่มออกอาการ เกมลีกเปิดมาโดนฮาร์ดเบิร์กล่อไปสักขาเสีย ศูนย์ ประตูต่อ สอง ถัดมาลงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่อุตส่าห์นำก่อนในแล็กแรก สอง ประตูต่อ หนึ่ง ล่าสุดในแล็กสองไปเยือนสปาร์ตาปรากโดนล่อไปซะศูนย์ประตูต่อสองตบรอบซะอย่างนั้น ประเด็นคือรายการแชมเปี้ยนลีกที่ว่าเพิ่งจะผ่านมาได้แค่ไม่ถึง สาม วันที่ผ่านมานี่เอง สภาพจิตใจก็ไม่ดีสภาพความฟิตก็น้อยกว่า จ้องดวลกับ LASK ที่ยกระดับตัวเองมาอย่างต่อเนื่อง ดูแล้วเป็นงานยากสำหรับทีมเยือน ดังนั้นค่ำนี้เชียร์ LASK ดีกว่าครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของเราด้วย และอย่าลืมติดตามเว็บไซต์ golden goal dot net ของเราด้วยครับ